สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อุ้ยโตโล่อะทางนั้นตีลงไหมเนี่ยเกมเนี้ย เรียบร้อยโอ้โหเชี่ย ล้างฐานะว่ะ เกินไปเปล่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เฮ้ย โดนเอาดิเอาดิเอาดิต้องได้อะตัวเนี้ย ทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เออ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหว้าว อยู่ตรงหน้ายังว้าวสุดยอดเลยกู เฮ้ย ล่างไหวชิวไหวมาล่าง ล่างไหวชิว มาครับไวโอครับ ไวโอว่าไง เอ้า ไวโอมันกลิ้งเข้าหาสุดยอดเลย เรียบร้อยดิ กดผิดหรือเปล่าไวโอ โอ้ย โอ้โหสวยได้ฟาร์มอ่ะ เออ สวยนะครับช็อตเมื่อกี้ได้ฟาร์มมาชิวๆเลยเออหือหวานเจี๊ยบดี โอ้โหล่างไหวชิวครับ ล่างไหวชิวล่างไหวชิว โอ้โหอะไรมันยกอะไรวะนี่ยกอะไรล่ะหึหึหึดูดไปดิดูดไปดิ อย่างนี้หายสองนะ เรียบร้อย ก็ตึงเกินนะครับอืม หายสองไปดิเอาโดนโอ้โหมือทองจัดช่วงนี้ โอ้โห แก๊กมือทองครับแก๊กมือทอง เอ๊บ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตา มันทำไม่ได้ไงวะ เฮ้ย โตโลมาครับ โตโลก็มาดิ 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 โอ้โหเชี่ย ไม่ดีแล้วว่ะสถานการณ์ไม่ดีโอ้โหเรียบร้อยกู บอกแล้วว่าสถานการณ์ไม่ดี โตโล โตโลได้โตโลเหอะเออ พอใจละ ลีลาตาย ได้ดะ บนโนเนีย ว่าไง ลิเลียมาบนบ่อยจัด ทำไมลิเลียมาบนบ่อยจังครับไอ้น้อง ดึนโอ้โห อยากจะบ้ามึงยิงโดนดึงโดนได้ไงวะเมื่อกี้ อ่ะเฮ้ยเอ้ย carry โอ้โหโตโร่แม่งโคตรแรง ผมนึกว่า carry จะไม่ตายนะตายเฉยเลย นี่ไงโอ้โหล้างว่ะ ล้างได้ไงวะ แต่ว่า damage เราพอเพียงครับ รอดปะโอ้โหว่าจะดูดให้วีร่ารอดอือตายเองด้วย ชีวิตนี้ อือ เหลืออะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มังกรมังกรมังกร มังกรดิเว้ย ไอ้สอรออะไรสอรออะไรครับสอรออะไรครับ เรียบร้อยมือทองไอ้เจ๋งมือทอง โอ้โหสุดๆโอ้โหรอดเฉยรอดปะ เอ้ยไม่รอดสุดสวย วันเดอร์บูมาน
Enemy ultimate. Shut down.
ในกลางปะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
โอ้เสียล่างว่ะ ได้กลางกับบนอยู่มั้ง เออกลางอ่ะตีตี เออกูตี เอาดิเอาดิเอาดิแทงให้แล้วเอาดิ โอ้ไม่ได้เฉยเลยว่ะอะไรวะ คนไทยหรือเปล่าบัฟฟ้าเว้ยบัฟฟ้าเว้ยเฮ้ย บัฟฟ้าเว้ยเฮ้ย โอ้ย เว้ยดีแล้วอันติไม่ติดเมื่อกี้ เปิดแมปไปก่อนเลยหนึ่งที สวยครับถ้ามีดึงเนี่ยไวโอไม่รอดนะเมื่อกี้ ว่าไงไวโอ โอ้โหสโลว์ โอ้โหวีร่ากูกดสกิลมั่วเลย จะบ้าตาย มาดิ โดนโอ้โห แก๊งมือปีศาจครับ เอาบนว่าไงสวยไอ้เหี้ย นาคอสชนะ บิโลได้ไงวะ สงสัยเกิดจะจัด เกมนี้เกิดจะจัดนะครับเขาบอกเขาบอกกันมานะเกิดจะจัด เกิดจะจัดเลยนะ โอ้โห เอาอีกตัวได้อีกตัวเอาได้ปะเนี่ย โทษทีดึงผิดตัว มือทอง เดินค้ำมาก่อนครับ ข้างหน้าว่าไง มีลิเลียอยู่เอาไง จะเอาไงก็ว่ามา จะเอายังไงก็ว่ามา เหมือนนะคอจะทำเลนล่างอยู่นะอย่าเพิ่งเปิดเลยดีกว่าถอยก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ย ถอยก่อนดิ เห็นละโตโลอยู่ป่านี้ อ่าครบห้าตัว เอาเดเอาเด เอาเด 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 ข้างหลังมีคนบิโล เอาเด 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 เอาดิดูดห้าโอ้โหไม่ใช่ดูดห้าดูดสามแล้วเมื่อกี้แต่เพื่อนไม่ตามครับ แต่วันนี้วันเดอร์เล่นแล้ววันเดอร์พาเล่นแล้วปรับไปเลย จิกโอ้โหทอนโคตรแรงเลยบ่ะปรับมาใหม่ แล้วไงโตโลว่าไงโตโลว่าไงโตโลว่าไงยิงยิงยิง ตายตายสักตัวเหอะ สวย เฮียบทตั้งนานตายตัวเดียว สองตัว สวยครับ ได้บ้านปะ ไม่น่าจะได้ โอ้ยโตโลไลทอนเฮียบ้าไปแล้ว ไม่เอาละเอาไอโอดีกว่าลิเลีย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  เออ เฮีย จบได้ปะ ไม่น่าได้ ปื้อดูดล่อครับดูดล่อไวโออยู่ไหน ไวโออยู่ไหนลิงไวโอครับเราไม่ได้ลิงโตโร่นะครับจังหวะนี้ลิงไวโอลิงไวโอลิงไวโอโอ้โหไวโอของจริงเลยดอกเมื่อกี้ มาดิ เอาก็ดิ มาดิเออมาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิ ไวโอไวโอ อืมนี่มันต้องพี่คนนี้มือทอง พี่มือทองโอ้พอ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 ตายหากันหมดนี่แหละ พอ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  ยอมตายดีกว่าเฮีย ให้เพื่อนรอดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยอมตายดีกว่าวะเออ หล่อจัดอ่ะพระเอกอ่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ยมังกร นาคอสตีมังกรคนเดียวสุดจัด ไม่มีใครช่วยนะครับแทงไม่ไปโซนครับเอาเลยครับ จังหวะนี้ บวกคือบวกครับ มานี่สิ สวย ได้มังกรเปิด dark ต่อ อ้าวไม่มีใครตีมังกรเหรออุ้ย dark อะ บ้าไปแล้ว ตั้งสี่คนนะเนี่ย โอ้ยเหมือนทางนั้นมันจะมานะ โนเนียก็แน่นอนช็อตนี้จับตาจับตูดดู นี่ เดือดแน่นอนช็อตนี้ Dark Slayer ดูดิมาละตัวหนึ่งโตโร่เอามาขัดแล้วครับ โตโร่มาขัดผิดจังหวะเปล่าโตโร่ มันต้องเหลือเลือดกว่านี้หน่อยนะน้อง แต่ โฟกัส Dark ครับโฟกัส Dark ก่อน โอ้โหวีร่าแม่งไปโซนโคตรสุดเลย ไอ้เหี้ย เอ๊บ เฮ้ยมันไปเอาโอ้โหแต่เราได้ Dark นะสวยอยู่ ปล่อยไหนดีน่าจะปล่อยบนนะ บนนี่อ่ะ แต่เพื่อนตายหนึ่งคนอ่ะ แต่ได้ Dark อะโอ้โห ใช่ปะเนี่ย เรียบร้อยดิ เว้ย เว้ยโมตี้เปล่า
Has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้โหไม่มีคนตามแล้วหมดแล้วอ่ะ
Been defeated.
เหลืออะไรอ่ะ
You have been defeated.
เหลือแค่วีล่าตัวเดียวอ่ะเหี้ย เอาไว้ได้ไงอ่ะคนไทยอ่ะโอ้โห หนักเลยทีนี้ อือหือ เฮ้ย เรียบร้อยดึงหลอกครับดึงหลอกให้หยอกเล่นนะ ไหนลิเลียสวย เมื่อไหร่จะปิดเกมแล้วเนี่ย ในป่าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ่ะ เออนี่มาเต็มเลย นี่เซนเซนพี่เจ๋งดีจัดเซนพี่เจ๋งอ้าวไวโอไม่ยิงยางคอตายได้ไงวะ โอ้โหจังหวะนี้โอ้ทอนยิงฟรีทอนยิงฟรีดูดโอ้โหเพื่อนไม่ตามครับจังหวะนี้ดึงโอ้โหทั้งดูดทั้งดึงอ่ะอย่างสวยอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ตามวะ หืม งงมาก โอ้สวยวีราตามเก็บ เหลือใครอ่ะ เหลือ เอเลนตัวเดียวกับ โอ้จบไหมเนี่ย ได้ปะเนี่ยป้อมเนี่ย โอ้วีราโคตรแรงเลยคอมโบเดียวหลับ บ้าไปแล้วเอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วมาดิสองหนึ่ง ฟิกเกอร์ดึงโอ้โห จบจบอย่างนี้จบจบปิดงานปิดเกมปิดตำนาน ตำนานไม่มีวันตายอะไรเงี้ยปิด ปิดปิดเลย ปิดปิดจบจบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เออเออ เออ อุ้ยบอกให้กดติดตาม ไม่ยอมกดกันวะ ไอ้เจ๋งงง กดไลค์กดติดตาม Let's go.